สอ Family eleven ที่ไหนไม่รับเหรียญที่นี่เรารับ เหรียญดำเหรียญด่างเรารับหมดมาเลยที่นี่สอ Family eleven สอ Family eleven ตั้งอยู่ที่ถนนบุรีรัมย์กระสัง ตรงข้ามปั๊มปตทสวายจี สอ Family eleven จำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภค ที่ขายในราคาถูกกว่าท้องตลาด เหรียญทุกเหรียญจะมีค่าที่นี่ ที่นี่เรารับเหรียญ ที่นี่เรารับเหรียญทุกอย่าง เหรียญดำ เหรียญด่าง ถูก แพง เรารับทุกเหรียญ จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์ หนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท เรารับหมด ใครเอาเหรียญมาเยอะ ซื้อเยอะ เราลดให้อีก มาเลยที่สอ Family eleven สอ Family eleven ตั้งอยู่ที่ถนนบุรีรัมย์กระสัง ตรงข้ามปั๊มปตทสวายจี โทร ศูนย์ สี่ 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 หก ห้า เก้า ห้า สอ Family eleven ทุกเหรียญจะมีค่าที่นี่ อย่าทิ้ง
Minha amiga Fran desce com dedinho na boca.